โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผม น่าทานมากเลยครับ โอ้โห ดูสิครับ เรียบร้อยครับ นี่ ผัดกะเพราสูตรเจครับกับลูกชิ้นเจนะครับผม ผัดกะเพราลูกชิ้นเจกับคุณแม่แดงนะครับผม วิธีการผัดง่ายๆจะเป็นยังไง เราไปชมพร้อมกันเลยครับ กับลีลาขั้นสุดยอดของแม่แดงนะครับผม นี่ เริ่มด้วยครับผัดกะเพราครับนี่
ค่ะ
เริ่มด้วยตั้งน้ำมันผัดกระเทียมกับพริกแห้งที่โขลกไว้ครับ
นะครับ นะครับแม่อันนี้อะไรครับแม่
เออลูกชิ้นเจ
ลูกชิ้นเจฮะ
จะใส่เกลือ
ใส่อะไรแม่ใส่อะไรฮะ ใส่อะไรครับแม่ฮะ น้ำตาลครับ
น้ำตาล
ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับนี่ เอาละครับแม่ ใส่ผงนัวเล็กน้อยครับนี่ กะเพราแล้วก็หอมหัวใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยกะเพรากับหอมหัวใหญ่นะฮะ ว้าว ตอนนี้น่าทานมากๆเลยครับผม นี่โห ผัดกะเพราลูกชิ้นเจนะฮะ นี่ ตักใส่จานกันเลย เรียบร้อยครับ นี่ น่าทานมากครับ เรียบร้อยครับผมนี่กับครัวคุณแดงคุณแม่แดงนะครับ นี่สุดยอดมากนะแม่เนาะ โอเคท่านผู้ชมสำหรับวิธีการทำผัดกระเพรานะครับลูกชิ้นเจ เยี่ยมมากท่านผู้ชมก็ง่ายๆเนาะผมก็กำลังเห็นว่ามันง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะแม่เนาะโอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
กับแม่แดงนะครับผม
ไปเล่นเล่น
น่าทานมากครับนี่